พาชมผลงาน XPENG จี ซิก พ่นสีล้อแม็ก คาลิเปอร์เบรกและโลโก้รอบคันแบบสีลอกได้ PLASTIDIP งานแท้นำเข้าจากอเมริกา จุดประสงค์คันนี้นะครับ ต้องการแต่งแนว two-tone ลุคสปอร์ต แต่ไม่ต้องการทำแบบถาวรเพื่อถนอมมูลค่าตัวรถให้เหมือนของเดิมโรงงานมากที่สุด เริ่มต้นด้วยการถอดล้อเพื่อพ่นสีคาลิเปอร์เบรกทั้ง สี่ ตัว คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีเขียวมะนาวหรือ Blaze Green ในการทำงานเราจะมีการ marking ปิดบริเวณผิวจานเบรกตามขอบยางซีลยางต่างๆ ของปั๊มเบรก ต่อมาเราจะพ่นสีล้อแม็กเป็นสีดำกึ่งเงา semi-gloss โดยปกติเนี่ยเราจะไม่ทำการถอดล้อในการพ่นนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและความเนื่องจากคันนี้มีการพ่นคาลิเปอร์เบรกด้วย เราจึงจำเป็นจะต้องถอดล้อแม็กออกมาพ่นข้างนอก เสร็จแล้วจะทำการพ่นสีโลโก้เป็นตัวดำด้านหรือว่า matte black PLASTIDIP ตัวนี้ก็คือพ่นทุกจุดให้เลยทั้งแก้มข้างคำว่า XPeng ทั้งกระจังหน้าโลโก้ผีเสื้อ และโลโก้ฝาท้ายคำว่า XPeng และ จี ซิก เสร็จแล้วจะทำการเคลือบเซรามิก สาม เอ็ม บนล้อแม็กเพื่อเพิ่มความคงทนและทำให้สีดูสดใหม่ และที่สำคัญช่วยล้างและทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ลูกค้า XPeng จี ซิก คันไหนสนใจทำ